สวัสดีค่ะมาฟังเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะผลงานเขียนของกิมย้งกันต่อนะคะ อี พี ที่ยี่สิบห้า โอฮุยจึงเล่าว่า พูดไปคือน่าแค้นใจนะ แม่ข้าพอฝากฝังข้าไว้กับพ่อของท่าน ก็ทิ้งมรดกไว้ห่อหนึ่ง มีคำสั่งเสียอยู่ในนั้น ระบุวันเกิดของข้า ชื่อแซ่ตลอดจนเครือญาติตระกูลโอทั้งหมด ตอนเกิดการชุลมุนวุ่นวาย อาเพ็งอุ้มข้าหลบหนีเข้าใจผิดคิดว่าพ่อท่านจะทำร้ายข้า ในใบกระดาษสั่งเสีย อาเพ็งเห็นมีชื่อโตฮีเมง จึงอุ้มข้าไปขอพึ่งพิง ที่ไหนได้ โตฮีเมงนั้นแท้จริงเคลือบแคลงสงสัยแต่แรกว่าแม่ข้ารู้ที่ซ่อนขุมทรัพย์ จึงยึดห่อผ้านั้นไว้ อาเพ็งเห็นผิดสังเกตจึงอุ้มข้าหลบหนียามค่ำคืน หยิบบันทึกวิชาของพ่อข้ามาด้วย ยอมทิ้งห่อผ้ามรดกเอาไว้ ที่ข้านัดพบกับโตฮีเมง ก็เพื่อจะขอห่อผ้าของแม่ข้าคืน ท่านลุงโตชื่อเสียงกว้างไกลคบหาคนมากมาย นึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนเช่นนี้ คุยมาถึงตรงนี้ ฉับพลันโอฮุยก็ได้ยินเสียงอาวุธประทะกัน ผสมกับเสียงตวาดทอจากใต้ดิน จึงตัดสินใจจะไปดู แต่ไม่อยากทิ้งนางไว้ที่นี่คนเดียว จึงถอดเสื้อคลุมตัวนอกของตนให้นางสวมใส่ก่อนพานางไปด้วย เดินกันมาบนหิมะสักครู่ ก็ได้ยินเสียงใต้ดินทวีความดังขึ้น ทั้งสองชะงักเท้าเงี่ยหูฟังก่อนที่โอฮุยจะบอกว่า พวกนั้นเจอขุมทรัพย์แล้ว คงกำลังฆ่าฟันกันเพื่อช่วงชิงอยู่ใต้ดินเป็นแน่ โอฮุยนั้น รู้ที่ตั้งของขุมทรัพย์จากจดหมายสั่งเสียของพ่อ เคยเข้าไปหลายครั้งแล้วเพื่อไปเอาข้อความที่พ่อกับแม่เขียนเอาไว้ออกมา และยังหยิบพู่กันทองของพ่อช้างกุยล้งติดมือออกมาด้วย ที่ตั้งใจซัดใส่ช้างแชบุญวันนั้นก็เพื่อหวังเตือนภัย เมื่อทั้งคู่เข้ามาในถ้ำก็เป็นไปดังที่โอฮุยคาดเอาไว้ ภายในถ้ำใต้ดินคนของสำนักมังกรฟ้า สำนักคุ้มกันภัยและสองพ่อลูกแซ่เทากำลังต่อสู้เข็นฆ่ากันเอง ส่วนหลวงจีนนั้นกลับยืนดูอยู่ข้างๆรอให้ทั้งสามฝ่ายบาดเจ็บจึงค่อยเข้าจัดการทีละคน ขณะที่หลวงจีนกำลังเติมกองไฟอยู่นั้น ก็พลันได้เห็นเงาร่างสองเงาจึงหันควับกลับไปดูที่ปากถ้ำเมื่อเห็นว่าเป็นโอฮุยและเมียวเยียกลัง ก็ดีดลูกประคำในมือพุ่งออกไปทันใด ลูกประคำหลายสิบเม็ดกระจายซ้ายขวาบนล่างตรงเข้าใส่จุดสำคัญของทั้งสองในฉับพลัน นี่เป็นท่าไม้ตายที่หลวงจีนคล่ำเคร่งฝึกมาเป็นเวลาสิบกว่าปี ยามเมื่อเจอศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างโอฮุยจึงรีบนำออกมาใช้อย่างไม่รั้งรอ มิคาดโอฮุยเห็นแล้วกลับหัวเราะร่าสะบัดแขนเสื้อตวัดลูกประคำหลายสิบเม็ดนั้นกระเด็นเข้าสู่ผนังน้ำแข็งซ้ายขวาแต่กระจายเป็นเสียงๆในชั่วพริบตา ชั่วขณะนั้นโอฮุยพลันนึกถึงถ้อยคำบอกเล่าของเพ่งอาซี หลวงจีนคนนี้ จิตใจชั่วช้าละโมบโลภมาก รับเงินมาเพื่อฉาบพิษบนดาบฆ่าพ่อแม่ตน จึงบังเกิดความโกรธขึ้นทันควัน ย่อตัวกวาดเพชรนิลจินดาไข่มุกหยกโมรามรกต เมื่อยืนขึ้นก็ใช้นิ้วขวาดีดซัดให้พุ่งใส่หาหลวงจีนอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ละครั้งที่โดนล้วนสร้างความเจ็บแปลบร้าวระบมไปทั่วทั้งร่างชรา ซ้ำยังแม่นยำไม่พลาดเป้าเลยสักครั้ง เหล่าผู้คนที่อยู่ในถ้ำตรงนั้นต่างพากันยืนแนบชิดติดผนังไม่กล้าเคลื่อนไหว แต่แม้จะมีคนมาก หากแต่ของมีค่าที่ซัดออกมาจากปลายนิ้วของโอฮุยก็หาได้เฉียดกลายเข้าใกล้ผิวกายผู้ใดแม้แต่น้อย นอกจากหลวงจีน หลวงจีนป้อชิ่วนั้น ตอนแรกยังพอขยับหลบเลี่ยงได้ ภายหลังก็เท้าถูกหยกสองชิ้นซัดใส่ติดต่อกันล้มลงกับพื้นไม่อาจลุกขึ้นได้อีก จำต้องเกลิกกลิ้งไปมาหวังหลบของมีค่าที่โอฮุยซัดออกมาให้โดนร่างน้อยที่สุดแต่ก็ไม่พ้น เมียวเยือกหลังเห็นหลวงจีนร้องโอดโอยกลิ้งไปมาจึงเอ่ยปากขอให้โอฮุยละเว้นชีวิต โอฮุยจึงหยุด มองหน้าทุกคนจากซ้ายไปขวา สายตาผ่านไปที่ใครล้วนก้มหน้าลงทันควันไม่กล้าสู้สายตา ในเมื่อพวกท่านละโมบโลภมากก็จงอยู่กับสมบัติในนี้ต่อไปเถอะ พูดจบก็กุมมือเมียวเยียกลังเดินออกจากถ้ำไป เหล่าผู้คนไม่คิดว่าโอฮุยจะยอมรามือง่ายดายเช่นนี้ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของคนทั้งสองเดินห่างออกไปแล้ว ต่างดีอกดีใจก้มลงเก็บอัญมณีกันใหม่อีกครั้ง โอฮุยกับเมียวเยือกลัง เมื่อเดินมาถึงปากถ้ำที่มีหินสองก้อนซ้อนทับกันเป็นดั่งประตูปิดเปิดอยู่ โอฮุยจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่ครู่หนึ่ง ดูว่าจะมีใครออกมาหรือไม่ ใครโลภน้อยยอมออกมาเอง ก็จะละเว้นชีวิตให้ แต่ทุกคนภายในถ้ำ เมื่อไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนทั้งสองแล้วก็รีบเก็บรวบรวมอัญมณีอย่างไม่คิดชีวิต จนผ่านไปครู่ใหญ่ ทางปากอุโมงค์พลันเกิดเสียงคลืดคลืดดังแว่วมา ตอนแรกทุกคนต่างไม่เข้าใจ พอนิ่งคิดจึงแตกตื่นจนหน้าถอดสี ร่ำร้องว่าทางออกทางออก สิ้นเสียงร้องต่างชิงวิ่งตัดหน้ากันมายังประตูหินทรงกลมสองก้อน เมื่อมาถึงจึงเห็นชัดถนัดตาว่า หินทั้งสองก้อนนั้นถูกโอฮุยเลื่อนมาปิดปากทางออกเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากปิดประตูเข้าออกเสร็จ ทั้งสองก็เดินมายังปากถ้ำ ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งบนหิมะ จึงเร่งเดินออกนอกถ้ำไปดู เห็นผู้คนหลายคนบนตีนเขาต่างเร่งรีบออกวิ่ง บ้างสะดุดล้มบ้างชนกันอย่างลนลาน พอเงยหน้าขึ้นมองบนยอดเขาผู้กันหยกก็เห็นเงาดำหลายจุดยึดเหนี่ยวเส้นเชือกพากันลื่นตัวตามๆกันลงมาอย่างเร่งร้อน โอฮุยจึงว่า พ่อของท่านขับไล่ผู้คนเหล่านั้นลงจากเขากันมาละ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ ฟังกันแล้วชอบไม่ชอบอยากแนะนำที่ตรงไหนทิ้งข้อความเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะจะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้และพบกันใหม่ในบทหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ